ดาวศุกร์ครับกำลังจะย้ายแล้วนะครับในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้เนี่ยอยากรู้เป็นไงไปดูกันนะครับบอกเลยว่า4ราศีนี้โดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์ตรงนี้ด้วยนะครับมาเริ่มกันที่กลุ่มราศีแรกเลยนั่นคือชาวราศีกรกฎครับชาวราศีกรกฎรับเต็มๆนะครับนะในวันที่9นะครับบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นำพามาสู่เรื่องของอะไรเรื่องของความรักเสน่ห์นะครับเรื่องของงานขายอะไรก็ตามที่คุณกำลังขายของแพงๆเนี่ยชาวราศีกรกฎเป็นช่วงของคุณเลย ใครโสดมาแล้วเดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะครับนะหรือใครที่กำลังต้องการขายของขายอาหารทำออกมาแบบแพงๆสวยๆแล้วจะดีนะครับราศีที่2นะครับพลาดไม่ได้เลยนั่นคือชาวราศีมังกรนั่นเองชาวราศีมังกรเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์เข้ามาบวกกับเรื่องงานครับยิ่งคุณทำงานยิ่งคุณทำอะไรมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งโดดเด่นมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้น เนี่ยแหละจังหวะคุณมีแฟนก็จังหวะนี้แหละนะฮะราศีที่3นะครับได้แก่ชาวราศีกุมนั่นเองนะฮะชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสหลายๆอย่างโผล่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดนะครับใช้เสน่ห์ของคุณช่วงนี้แต่งตัวให้ดี present ให้เด่นแล้วคุณจะปังแน่นอนครับและราศีสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยคือชาวราศีสิงห์ครับชาวราศีสิงห์โดดเด่นในเรื่องงานครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ใครที่รักระหองระแหงช่วงนี้เป็นช่วงคืนความรักให้สวยงามขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นสี่ราศีนี้เด่นหลังดาวศุกร์ย้าย ถ้าคุณเชื่อฝากกดเม้นต์กดแชร์คลิปนี้ออกไปพิมพ์เลข9ให้ด้วยนะครับ